สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูในด้านของประกาศกรมอุตุกันนะครับ วันนี้ฝนเพิ่มวันแรกนะครับ ประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก 15 ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 16 ตุลาคม 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา เลย หนองบัวลำภู ชัยภูมิ และขอนแก่น ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้ 15 ตุลาคม จนถึงในวันพรุ่งนี้ 16 ตุลาคม 2566 ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆของช่อง อย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ